สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้มีเวลาครับนะ จะมาเบิง ฝูงปล่อยไล่ทุ่งยังเหลือกี่คอกครับนะ บ่ได้มาเป็นเดือนแล้วสำหรับSanMinifarm เบิ่งว่าทีมงานเขา เหลือหลายบ่ พูดแล้วครับกำลังมาอยู่แล้วครับ เหลือจากคอกอยู่นี่ครับเนาะ มันจะมาเบิ่งกัน ดักอยู่ทางลงพี่คือเอาครับนะ กำลังไล่มาอยู่เพิ่น เราก็จะมาถ่าอยู่บริเวณ เดิมๆครับเนาะ นี่ครับนี่ ปีนี้งัวน้อยหลายถึงมีปัญหากันเลย ว่า บ่ปล่อยครับ ก็ไปเลี้ยงก่อนครับ นี่ครับทางมา มื้อนี้มีลมแน่ครับเนาะบรรยากาศดีครับเนาะ ลมเย็นๆตอนแรงๆนำโดยคอก โพนาเป็นของพ่อซักครับ พ่อซักน้องโอน่าจะมาก่อนครับเนาะ
ไปละงัว
เขาคอกแล้ว
ฮะ
เขาคอกเรียบร้อย
เอามาหยังบัด
มาถ่ายคลิป
ว้ายว่าอะไรงัว
<laughs> ครับตามมาด้วยของภายนอกเนี่ยของไม่ย่อยไม่เยี่ยมเนาะ เหลืออยู่ ไม่เยี่ยมแม่ก้อนมั้งครับใช่แม่นครับเนาะ ของพอลิต แม่น้อม ครับบ่ได้พอกันหลายมือครับเนาะ เป็นเดือน ก็เมื่อเอา ไปเลี้ยงเขาคอครับวันนี้เขาคอกตะเวน
เขาแล้วบ่
มาคอกตะบายสามผุน
โอ้ก็กินยาหลายเนาะ
<laughs>
เขาตะเวนยาหลายตัวมันกินไป
มันเลี้ยงใกล้บ้านนั่นแหล้ว คอกไม่เที่ยง พ่อหมี เนาะตะคอกกันนี่ พ่อผัน ไล่เสือนี่ครับพ่อเตี้ยก็อยู่ เนาะ แม่เพี้ยนก็มีครับแม่ก้อมมีก้อมหนึงครับ น้ำกลนมา นี่โซนแม่ก้อมครับนี่เข้าแดงๆซ้ายตรงข้อสีเขียวๆนี่ พอทรายมาบอ นี่น่าจะเป็นของพ่อทรายครับเนาะมานำเขานี่ พ่อทรายนำ เตี่ยน้ำก้นแล้วก็ของแม่ดอน ดำกระโหลงใหญ่ๆครับแม่ดอน นี่ก็ของ คือถ้าพอเราซื้อน้ำ พอนาไปพอยูนนะ ของแม่ดอน โอ้
ว่าฟ้องอะไรมาถ่ายหรอ
อาจิไล่มาอยู่
โฆษณาของหัวบุญ
ออกมาจากสมุทรปราการได้แล้วครับพุ่น แต่ว่าบ่ต่างครับ ฮะ พอพันของทำไม่เลี้ยว มานำเขาอยู่บ่ หญ้าคือสิหลายอยู่เนาะงัวคืออิ่มอยู่
โอ้คุณเห็นว่าลงเพชรคุยน่ะ โอ้ย ข้าพเจ้าดูนะกดไว้หนึ่งพอเด้อ
พุ่นเนี่ยพุ่นแล้ว
เออ
ระวังสั้น สมือมีขานะเป็นคนมีขาในสมือนี่
คนมีข้าว
เออ
เขาว่าเขาคอกกัน
เขาแล้วเขาตะเวนมื้อนี้ นักหญ้า
ลงเพชร
มาคอกตะบายสามพุ่นเนาะ แต่ผ่านต่อเตจ้องตัว
ไปเลี้ยงง้ออันสะพานมอสาม
<laughs> ครับคือเก่าครับแลนลงนี่ก็จะไปดักทางขึ้นอีกจักรอบหนึงเนาะครับเนาะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศบ่ได้มาโดนครับเนาะ แถวนี้ก็จะ แห้งแล้งแน่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ ออกแม่กลมก็อยู่นี่ครับเนาะ ออกไปไสครับนะ อันนี้ซะก่อนมีหน้ากันยังเดี๋ยวปล่อยกันอยู่ครับพอได้กินได้อยากอยู่มั้งครับเนาะ มากันแล้วครับเนาะ เราจะเบิ่ง ภาพ โดนๆจะได้พ้อกันครับเนี่ยปกตินี่ ปล่อยไหลทุ่งอยู่เป็น ถึงมีนาครับนี่ก็มีนาแล้วประมาณวันที่10เนาะ10 11นี่แหละครับเนาะ จะ สำหรับSanMinifarmกับบ่ได้ มาปีนี้ไปเร็วไปเลี้ยงเร็วนะปีนี้ไปเลี้ยงเร็ว เป็นเพราะว่างัวน้อยหลายแล้วก็งัวค่อนข้างจะ บ่สำบายปานใด ก็เลย บ่ได้เอา ไปปล่อยคือเพิ่นซุเทื่อ แล้วรอบนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศนะให้ FC ได้เบิ่งว่า เพิ่นก็ยังปล่อยไรทุ่งก็ยังมีอยู่ครับหญ้าก็พอได้กินอยู่ครับเนาะพอได้เล่มไป ใกล้กว่าบ่มีครับเนาะ พอลีดก็มาคือเก่า ก้อมมาก้อมสองก้อม มาเร็วมาเร็ว นั่งทาอยู่นี่นะครับ อย่าวางสั้น <laughs> อย่าวางสั้นขึ้นถนนแล้วว่าสั้น ครับเนาะ
ว่าได้พ่อต้นแล้วบ่
ครับเป็นเดือนแล้วครับ มา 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 ของเฒ่าพ่อหมี นะ บ่สักลงท้ายครับ ขึ้นไปก่อน แต่ว่าพอดีได้ลัดลงก่อน หาหมู่อยู่นั่นนะ มีลมจักหน่อยนะครับเนาะ พอทราย สกายแล็บเฮาก็ยังอยู่ครับ คือเก่า บรรยากาศประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงครับ 5 โมงแลงเนาะ บ่ทันได้ค่ำ ยังแจ้งอยู่ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วครับ กลางมีนาแล้ว 11 แล้ว <coughs>
หญ้าหวาย หญ้าแห้ว หญ้า โอ้ย โทษที ก็ไม่กินเลยสิหรอ
อยู่ไสอะเนี่ย จะไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงตัวก็สีย่างหญ้าอยู่หน้าตะเกียวนั่น ไป
เจ้าใด โอ้ บ่ได้มาดึก มันบ่อยู่ดอก บ่พอสิอิ่มดอกส่ำนั้น ไม่มาหรอกครับ ไล่ไปแล้วครับ พี่น้องขี่รถซาเล้งมาได้ล่ะ เห็นซาเล้งใส่เสื้อทหารอยู่แม่นบ่ มันยังดอก ให้เลี้ยงอยู่ ถ้าหมู่ข้ามน้ำหมดแล้วจั่งสิไปแวะ นี่เขาแป้งทางแล้วพุ้นละ <laughs> บ่ทันได้ไป ไปแต่เฒ่าติ๊กกับไอ้วัน เฒ่าเต้ก็เลี้ยงเขาใต้สะพาน ครับไล่ๆกันไปครับพุ่น ไกลๆพุ่นครับ ครับนะเก็บตกจักหน่อยครับเนาะ กำลังละลายกลับกัน ครับ ลมพัดแห้งครับนะพากันกลับกันแล้วครับมื้อนี้ เอามาเยี่ยมชม งัว ไล่ทุ่งกลับคอกนะครับเนาะ เดือนมีนาสำหรับSanMinifarmไปเลี้ยงเรียบร้อยครับเนาะ ก็พบกันส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้ กลับไป คลิป มือใหม่ก็เป็น เฮาเลี้ยงคือเก่าแล้วครับเนาะไปเลี้ยงกันคือเก่า มาชม ทีมงานเพิ่นปล่อย จะยังปล่อยอยู่คือเก่าอยู่ ตามท้องนานี่ก็ยังพอได้ปล่อยอยู่ครับเนาะหญ้าก็พอได้กินอยู่แต่ว่าเดินทางไกล ที่SanMinifarmอยากไปเลี้ยงเพราะว่ามีเวลาครับเนาะอาจจะ ให้งัวเพิ่นได้พักนำบ่ต้องไปไกลมาไกลนะ ครับสำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม